คือเมื่อคืนนี้ช่วง2ทุ่มกว่านะฮะทางตำรวจสน.ห้วยขวางได้รับแจ้งว่าพบชายอายุ 35-40 ปีนอนหายใจรวยริน
พบ3ศพนอนตายข้างถนนกรุงเทพมหานคร
ใช่ฮะ
ค่าออกซิเจนเนี่ยโอ้โหเหลือแค่65ไข้37จุดกว่ามีโอกาสเสียชีวิตได้ตลอดเวลาค่ะ
กลุ่มเส้นด้ายตอนนี้ก็เข้าไปให้การช่วยเหลือผู้ป่วย4คนเมื่อวานนี้เพิ่งไป
มีคนขับรถแท็กซี่สีส้ม
ค่ะ
ซึ่งพี่เขาเป็นอาสามูลที่ร่วมกตัญญูด้วยนะฮะเขาได้นำตัวชายเร่ร่อนคนนี้ขึ้นรถแท็กซี่ของเขาเลย
ค่ะ
เอาไปส่งโรงพยาบาลตำรวจเป็นที่เรียบร้อย
คนไหนเป็นผู้สูงอายุไม่สามารถออกมาจากบ้านได้ เดี๋ยวทางเพจเส้นด้ายเขาไปหาที่บ้านเลยไม่ต้องไปลงทะเบียนไม่ต้องลงชื่อไม่ต้องรอคิวอะไรทั้งนั้น
พี่แนะนำตัวหน่อยค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
อ๋อครับผมชื่อกูดดี้ครับผม
ตอนนี้พี่กูดดี้ทำโครงการอะไรอยู่คะ
ตอนนี้อยู่กับทางเส้นด้ายนะครับผมเป็นโครงการที่แบบว่าเป็นเหมือนกลุ่มจิตอาสาครับที่เข้ามารวมตัวกันเพื่อที่จะรับส่งผู้ป่วยโควิดในการไปที่ตรวจนะครับแล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาลด้วยครับ
มีแบบว่าเปิดรับสมัครไหมคะคุณสมบัติอะไรยังไง
อ๋อความจริงก็คือมันเป็นกลุ่มอาสาคือใครอยากจะมาช่วยอะไรใครที่มีความสามารถอะไรอยากจะเติมตรงไหนก็สามารถที่จะเข้ามาช่วยกันได้ตลอดคือเราเริ่มต้นมาด้วยการที่แบบว่าแค่เรื่องของการแบบว่าส่งผู้ป่วยเท่านั้นเพราะว่าณตอนนั้นมันมีปัญหาตรงที่ว่าคนไม่สามารถที่จะเดินทางไปได้ครับคือไม่ใช่ทุกคนจะมีรถส่วนตัวก็กลายเป็นว่าต้องนั่งรถสาธารณะกันไปที่จุดตรวจหาโรงพยาบาลกันไม่ได้เตียงเต็มอย่างเงี้ยครับก็คือเราก็เข้ามาช่วยประสานในด้านตรงนี้
อ๋อ อะไร
ติดโควิด70คน
อุ๊ย
ยังไม่มีหน่วยงานไหนไปดูแลเลย
ครับ
ทีมข่าวของเรารับเรื่องมาแล้วเราก็ประสานกับทางเพจเส้นด้าย
ครับ
หลายกรณีนะคะที่ทางเพจเส้นด้ายเขาก็ช่วยเหลือร่วมมือกับทางทีมข่าวของเราก็ต้องขอบคุณด้วยทีเนี้ยเอาอุปกรณ์การตรวจหาเชื้อโควิด -19 ลงพื้นที่ไปตรวจเลย3ชุมชน
ตอนนี้ค่ะทางทีมเส้นด้ายอะค่ะพี่ต้องการอะไรเพิ่มไหมคะหมายถึงว่าต้องการให้คนช่วยเหลือทางด้านไหนบ้างอะ
ความจริงแล้วเส้นด้ายเราจะขาดกำลังพลตลอดเวลานะครับความจริงแล้วสิ่งที่ขาดก็คือเราใช้ PPE กันเยอะมากไปกัน1เคสมันก็ต้อง1ชุดนะครับแล้วก็แล้วแต่สภาพหน้างานด้วยว่าจะต้องแบบว่าเปลี่ยนถุงมือเปลี่ยนของอะไรระหว่างหน้างานอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะงั้นก็คือตัวชุด PPE ถุงมือ Leg cover หน้ากาก N95 Hairnet แล้วก็ Face Shield ทุกอย่างนี้คือต้องใช้ตลอดและตอนนี้เท่าที่ผมเห็นนะครับที่ขาดแล้วผมรู้สึกว่าอันตรายมากที่ทำให้เราทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพคือเรื่องของไอ้เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว เพราะว่าต้องใช้เยอะมากบางทีคนไข้ไม่มีเราก็ต้องให้คนไข้ไว้เพราะว่าคนไข้เขาอาการไม่ค่อยดีต้องเช็คออกซิเจนตลอดเงี้ยครับมันก็เลยค่อนข้างขาดแล้วเท่าที่ได้ยินก็คือขาดตลาดด้วยในระดับหนึ่ง
แล้วตอนนี้นะคะอีกหนึ่งรอบถ้าสมมุติว่าใครสนใจอยากจะเป็นอาสาสมัครหรือต้องการจะบริจาคเป็นสิ่งของหน้ากาก N95 ถังออกซิเจนนะคะรวมเงินกันมาก็ได้หรือว่าเครื่องออกซิเจนวัดปลายนิ้วใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับ
ค่ะหรือ face shield PPE อะไรอย่างเงี้ยสามารถทักไปสอบถามที่เพจได้เลยเส้นด้ายได้เลยว่าเขาต้องการอะไรนะคะแล้วก็ไปจัดการให้เขาได้เลยนะคะ วันนี้หนูขอสอบถามข้อมูลนะคะเกี่ยวกับร่วมกตัญญูที่น้าป้อมทำหน่อยค่ะช่วงนี้เยอะไหมคะศพเยอะไหมคะน้าป้อม
ครับ <laughs> ไม่ต้องถามครับศพเยอะไหมเยอะเยอะครับเยอะเยอะน่าสงสารครับต้องบอกว่าน่าสงสาร
ส่วนใหญ่จะเป็นอุบัติเหตุหรือโควิดคะ
โควิดแล้วส่วนมากครับตอนนี้คืออุบัติเหตุเนี่ยมันก็มีบ้างนะครับแต่ว่าน้อยน้อยลงเพราะว่ามันเคอร์ฟิว
น้าป้อมมีอะไรจะบอกกับคนที่ติดโควิดอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเหมือนอยากให้ดูแลตัวเองเบื้องต้นนะป้อมมีวิธีการใดๆไหมคะที่แบบให้ช่วยเหลือตัวเองก่อนนะคะ
ในการดูแลตัวเองอย่างที่หมอหรือแพทย์พยาบาลเขาบอกเลยก็ดูแลรักษาตัวเองมีตั้งแต่ยาฟ้าทลายโจรน้ำไอกระชายหรือยาอะไรที่เป็นยาแก้ไข้แต่จะให้ดีเนี่ยถ้าอาการแรกๆเนี่ยมันต้องมีถังออกซิเจนนะเนาะคอยให้ออกซิเจนตลอดเวลาอะไรแบบนี้เพื่อไม่ให้ออกซิเจนในกระแสเลือดมันลดต่ำลง
ร่วมกตัญญูของน้าป้อมอะค่ะสิ่งที่ขาดอย่างเงี้ยค่ะต้องการอะไรให้คนนำไปให้อย่างนี้ไหมคะ
หากจะรับบริจาคก็คงจะเป็นถุงซิปพลาสติกชุด PPE อะไรแบบนี้ครับศพหนึ่งเนี่ยเคสหนึ่งเนี่ยที่มีเชื้อโควิดเนี่ยศพหนึ่งจะใช้ถุงซิปถึง3ถุงพลาสติกที่ไว้สำหรับคลุมศพอะครับเพื่อลดการสัมผัสถ้าเป็นแมสเนี่ยต้องขอให้เป็น N95 เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมันเสี่ยงสูง
อ๋อคือจะบอกว่าเอ็นจะบอกว่าร่วมกตัญญูหรือว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่อาสาสมัครคนนะเป็นเขาเรียกว่าไงเป็นแนวหน้าหมดเลยนะไม่ใช่เป็นแค่หมอพยาบาลวันนี้เอ็มก็ให้กำลังใจนะป้อมนะคะขอให้นะป้อมสู้ๆนะคะนะป้อมต้องดูแลตัวเองด้วยนะต้องกินข้าวด้วยนะคะต้องดูแลตัวเองก่อนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
<laughs> ได้ครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใจแม่งเขาโคตรหล่อเลยอะเอาจริงๆคือเขาทำได้อย่างเงี้ยจะบอกว่าใครที่มีกำลังที่จะทำก็ช่วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องบริจาคเรื่องแรงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยสามารถลงไปทำได้ตอนนี้ที่บอกว่าทุกคนกาดอย่าตกอย่าตกอีดอกจะเคยตั้งกาดอย่างเงี้ยตอนนี้ตั้งอย่างนี้แล้วนะคือมันสูงจนไม่รู้จะสูงยังไงไม่มีใครกาดตกไม่มีใครอยากตายแล้วด่านหน้าล่ะคนที่ต้องมาเป็นอาสาสมัครคนที่จะต้องมาร่วมมือร่วมใจกันทำตรงเนี้ยเขาได้อะไรกลับไปบ้างต้องคิดสิ่งที่ประชาชนขอตอนนี้คือวัคซีนที่ดีที่สุดวัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่ประชาชนเลือกเองไม่ใช่วัคซีนที่ไวที่สุดจำไว้นะคะ